สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องเที่ยวกับแฟนนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันดีที่เราได้ออกเดินทางไปเที่ยวนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปกลับนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่จังหวัดอะไรคะโซเฟอร์
กาญจนบุรี
เราจะไปดูก่อนนะทุกคนว่าแบบ เออบรรยากาศโอเคไหมอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มแคมปิ้งกันเดินทางแคมปิ้งกันเนาะอันนี้แม่น้ำบางปะกงนะทุกคนแต่น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่เหรอ
อืมเอ้ยแม่น้ำแม่กลอง
อืม ก็ฟาดเลย โง่ฮะ
เออแม่น้ำแม่กลองอเลนหมก
ไม่ใช่มุกอะจริงจัง
ซีซีตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรอ่ะกองทัพต้องเดินด้วยอาหาร
ทางนี้เหมือนไปวัดแต่นั้นเลย
ไม่ใช่ ทางนี้เหมือนเราขี่ เนี่ย แล้วก็ขี่ไปอย่างเงี้ย เหมือนเราขี่มาจากนี้
เรียบคลองอะ
อืม
ที่มอไซค์นะ
ใช่ไหม
จำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่เป็นเรียบคลองนี่แหละ
ทุกคน
มันไปไล่ยาแย้มใช่ไหม
รถเดินเดินทางเดียว
วัดถ้ำเสือถึงแล้วถึงแล้วทุกคน คนน่าจะเงียบๆอยู่
สวยนะ แต่ว่าถ้าขึ้นบันไดไม่น่าไหว
น่าจะให้ขึ้นบันไดไหม
ไม่มีทางรถไฟอีก
ทางไหนเองต้องเสิร์ชดูอ่ะ
น่าจะไปอีก
นั่งข้างบนปะมีโอ้
อะไรก็นั่งดิ
คนขับเหรอนี่กลางๆก็แล้ว
ไม่มีคนส่ง
ทุกคนดูมีรถรางขึ้นแล้วเปิดกี่โมงนะเมื่อกี้แปดโมงเปิดทุกวันทุกคนแปดโมงนะน่าจะแปดโมงถึงสี่โมงครึ่ง
อืม ลงบันไดแล้วค่ะครับ
เอาถือแป๊บนึง
อืมคนไทยยี่สิบบาทนะ คนไทยยี่สิบบาท
น่าจะไม่สูงนะคน แต่ว่าใครขี้เกียจก็มีรถราง
มีเออจอดขึ้นข้างบนก็มีนะ
อุ้ย ตกใจหมด
อ๋อไม่
ขึ้นแล้วทุกคน
อ๋อไม่มีคนขับ
ก็ทางขึ้นก็ไม่สูง น่าจะเดินขึ้นได้ แต่เรามาทางลัด
เสียวอ่ะเขากลัว
ไง
ตั๋วที่ซื้อมาเมื่อกี้คือใช้ลงได้ นี่ไง
อะไรเอ็งไปไหว้พระก่อนป่ะเอ็งเดินไปไหน
อันนี้คืออะไร
บูชา
อุ๊ยเป็นดอกอะไรอ่ะ
ของของจริงเหรอ
อืม
ดอกอะไรไม่รู้ทุกคนดู น่าอยู่ข้างหลังไหมที่เขาถ่ายมา
อืม
เป็นทุ่งนา แต่แถวนี้มีทุ่งนาเป็นแม่น้ำแหละ เอ็งไปตรงนั้นก่อน
ก็
คน
ทุกคนตรงนี้ถวายสังฆทานนะโบสถ์หลังเนี้ยก็ไม่มีอะไรนะทุกคนแต่วิวสวย
น่าจะมีโดรนอะถ้ามีโดรนน่าจะมุมสูงน่าจะสวยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นกล้องธรรมดาก็เดินที่เดินมาเลย เป็นลานตรงนี้แล้วก็แม่น้ำอยู่ด้านหน้าข้างหลังเป็นทุ่งนา
เดี๋ยว แต่วิวสวยนะทุกคน เดี๋ยวรอให้เราซื้อโดรนก่อนนะ
แต่เย็นมากตรงเนี้ยแต่ข้างหลังแบบเหมือนลมไม่มีแต่มาเอ้ยข้างหน้าเดินมาเมื่อกี้ลมไม่ค่อยมี แต่พอมาข้างหลังลมอย่างเย็น
แต่ แม่ทำบ้าน
แล้วก็เจอทุ่งน้ำมันไม่ที่เขาพูดมันเป็นพูลวิลล่าเหรอ
ก็อยากให้แม่ทำบ้านแบบนี้
เป็นพูลวิลล่าหรืออะไร หรือว่าเป็นบ้านเขา ว่ามีสระน้ำด้วย
น่าจะเป็นพูลวิลล่าแต่อยากให้ทำบ้านอย่างนี้
คาเฟ่ไม่กี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไหม ข้างหลัง
อืม
นู่นก็ใช่ปะ บ้านพักเลยนะ เห็นปะนู่นนะ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะทุกคนเราถ้ำอะไรถ้ำน้อยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปดู
เลยมาใช่ปะ
ต้องไปหาดูก่อนเดี๋ยวไปดูในเน็ต
โอเคทุกคน
เดี๋ยว เราจะเดินลงนะทุกคน ไป
เดินลงเหรอ
เออ
แน่ใจนะนะนะ
แน่ใจ
นะ
จริง
นะนะ นี่ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็เป็นลาน
แต่นี่ก็สวย
ใช่ มุมเนี่ยสวยมาก นี่ไงแต่ว่าแต่ก่อน อันนี้เรียกว่าลอกคนส่งเลยเอง เองกล้าขึ้นไหม
ก็ไม่กล้า
<laughs> ทำไม ใช่ไหม
มีคน เสียอย่างเดียวอ่ะ อ๋อมันมีอันนี้ด้วย
เออเราไม่ล็อกเองไง เองไปนั่งนู่นเอง นั่งหน้าก็จะได้มองเห็นนะ เองเสียวอีกไปนั่งนี่เลย
ไปล็อกยัง
อยู่ตอนลงทุกคนนี่
อ๋อไม่ไม่
ไม่เท่าไหร่
เห็นปะ ไม่มันไม่เสียวเท่าไหร่
ตอนขึ้นเหรอ ไม่เสียวเท่าตอนขึ้นเหรอ
เองก็เสียว
ครับ <laughs> เป็นไง
กลัว ไม่ไม่ชอบ กลัว เป็นความรู้สึกเป็นความรู้สึกนี่ตั้งแต่เด็กๆสะพานลอยก็กลัว
เหรอ
เอ้ยจริงๆสะพานลอยก็เสียว กลัวไม่ไม่รู้ไม่ชอบ
เดี๋ยวไปเจอกันที่
รถ
รถเลยนะครับ
ค่าเข้ารถรางนะคะทุกคน ก็คนไทยยี่สิบบาทใช่ป่ะ กับคน คนประเทศ คนพม่ายี่สิบบาท แต่ถ้าต่างชาตินอกจากไทยกับพม่าก็คือคนละสี่สิบนะทุกคน ก็คือว่าโอเคนะคะ สวยสวย แต่ดีนะเพราะมีรถราง เพราะว่าถ้าบันไดก็คงซิกแก่ๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันเลยนะทุก ทุกคนนะเห็นปะเอ้ยเอ้ยเอาไงเอาไงทุกคนเห็นปะว้าว คือเขียวมาก เขียวมาก เขียวที่สุด ถ้ำแก้ว สถานปฏิบัติธรรมอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เราจะไปดู
มันไม่ใช่เป็นวัด มันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อืม ว้าว ทุกคนวัดอยู่ตรงนู้นเราจะขึ้นไปยังไงเสือใส่เอ๊ะ
โอ้ยหมาเยอะว่ะ
เอ๊ะ อ๋อ นี่เองไปจอดรถหน่อย
นี่ที่ทางขึ้นเองทางเดินขึ้นไปนั่นหรือเปล่า
โอ้เจดีย์ข้างบน อุ้ยทุกคนโอเคนะ ถ้าเรามีกำลังแบบ ที่จะเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรา โอ้เขากำลังบูรณะ สวยไปอีก ว้าว ว้าว ทุกคน นี่นะคะทุกคน
น่าจะไม่มีค่อยมีคนมาทุกคน
อืม แต่สวยนะ
แต่ว่าตอนเย็นน่าสวยอ่ะ ติดภูเขาลำน้ำ
ติดทั้งทิว นี่ วิวเขาแม่น้ำ
อ๋อเดี๋ยวเขาปิดต้องเดินไปฝั่งนี้
ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปต้นจามจุรียักษ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคุณ อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละละแวกเดียวกันอุ้ยทุกคนดูแม่น้ำสวยนะ น้ำแห้งอยู่ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะฟ้าวทุกคนเราน่าจะไม่ได้เข้านะ
จะกลับเลยนะทุกคน
จะกลับเลยเพราะว่าแบตกล้องจะหมด เดี๋ยวเราก็จะเซอร์เวย์ดูแล้วก็ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ทริปเต็มๆน่าจะเร็วๆนี้ทุกคน เดี๋ยวดูแผนดูอะไรก่อน
กดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะพี่ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นี่ทุกคนต้นนี้แหละ ต้นจามจุรียักษ์ก็เป็นทางเดิน
ว้า ว ก็ใหญ่อยู่นะทุกคน
ก็ใหญ่อะใหญ่มากทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคน